คนมีรถต้องรู้ มีรถยนต์หนึ่งคัน เราต้องจ่ายอะไรบ้างรู้ไหมคะพี่ๆ อันดับแรกนะคะ ภาษีพรบค่ะ ภาษีพรบเราต้องต่อทุกปีอยู่แล้วนะคะ ภาษีนะคะ แต่ละปีก็จะอยู่ประมาณ พันห้าร้อยถึงสามพัน บาทนะคะ ส่วนพรบนะคะ เริ่มต้นก็อยู่ประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นประมาณเก๋งกับกระบะค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นประกันภัยรถยนต์ค่ะ เราต่อทุกปีอยู่แล้วนะคะพี่ๆ อยู่ที่ว่าเราจะทำประเภทไหนนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปสามบวก ปสอง ปสองบวก แล้วก็ปหนึ่งนะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ค่าแบตเตอรี่รถยนต์เปลี่ยนทุกๆสองปีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่า เช็คระยะนะคะ ต้องเช็คทุกๆหกเดือนนะคะพี่ๆ ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ ค่ายางต้องเปลี่ยนทุกๆสามปี ขั้นต่ำประมาณ ห้าพัน บาทค่ะ สุดท้ายนะคะ ค่าน้ำมันหรือก๊าซนะคะ น้ำมันเต็มถังประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท ส่วนก๊าซนั้นนะคะ เต็มถังก็ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็ เป็นแค่ราคาที่เราประมาณให้เท่านั้นเองนะคะ พี่ๆ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ อยู่ที่รุ่นรถ ปีรถ ยี่ห้อรถด้วยนะคะ พี่ๆ ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ